กูแบบบลูทูธได้นะเว้ยกูก็อ้างอยู่ตรงนี้มันก็ซอยอยู่ตรงนู้น
กลายไปถึงฮ่องกงวันแรกไงเฉิดฉายเลยมึงทะเลาะกับผัวกูจะหาผัวใหม่อีมาสั้นดิหาผัวใหม่อยู่นี่เอ๊ะ
กูอะที่กูกูบอกกูจะไปหาผัวใหม่จะไปนั่งคุย
เออนั่งคุยนั่งนั่ง
ไปค่ะ ไปบ้านอีเจกาย วันนี้เรามีคลิปวิดีโอ อี พี อี พี เท่าไหร่แล้ววะ อี พี สี่
เออไม่รู้ว่าอัดกันไปเรื่อยไปมั่วไป
อีพี สาม อัดกันไปเรื่อย มีแอลกอฮอล์ป่ะวะ ไม่มีหรอก
น้ำหมดละไม้เมาข้ามใช่ อะไรกูก็ไม่ได้ขี้เมาขนาดนั้นนะกูก็ไม่ได้แบบขับรถไปด้วยผิดกูก็มีสามัญสำนึกหรือเปล่าให้
กูก็นึกว่ามึงจะแบบว่าเออ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ข้าวอยู่ค่ะ
แล้วหิวข้าวนะคะ
หิว
นางเป็นเสือหิววันนี้ดูชุดนางนะคะ สวัสดีในวันพระจันทร์เต็มดวงนะทุกคนวันนี้ไปอาบแสงจันทร์กันหรือเปล่าบลูทูธเอา
สิ่งศักดิ์สิทธิ์บลูทูธเอานะคะเอา
บลูทูธเอาใช่
โคตรเหี้ย
ถ้าถ้าจะว่าถึงเรื่องบลูทูธอ่ะ
วันตำฟิสิกส์
กูกับผัวกูอ่ะตอนคบกันใหม่ๆอ่ะ มันแบบไปที่ไหนมันก็จะส่งจุ๊บมาตลอดเลยหลังๆกูเลยแบบเออจุ๊บบลูทูธเอาแล้วกัน มันอยู่ตรงนู้นอ่ะ กูนั่งเด็ก
เออเออ
อ่ะบลูทูธถึงไหมแล้วแล้วมีวันหนึ่งมันถามกูว่าขอบลูทูธได้ไหม
เออ
แต่กู บลูทูธได้นะเว้ยกูก็อ้างอยู่ตรงนี้มันก็ซอยอยู่ตรงนู้น ใช่กูทำงานต่างคนต่างทำงานกูอยู่ในออฟฟิศของกูแล้วเอเดนมันก็อยู่ในในห้องทำงานของมันไงว่าแบบ
เออ เออ มันจริงนะแบบบางทีต่างคนต่างทำงานนี่ก็เหมือนกันทำงานเหนื่อยๆมาทั้งวันแล้วแบบ กับแฟนต่างคนก็ต่างทำงานต่างคนก็แบบ low energy แล้วอะ
ไม่เอานะถ้าทำงานเหนื่อยจริงๆแบบไม่มีอารมณ์เอาเลยเว้ยแบบกูขอนอน
จริง
วันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องเราเคยทำอะไรที่แม่งน่าอายที่สุด
อันเนี้ยหัวข้อเนี้ยยากสำหรับกูเลย
เพราะอีนี่ไม่มีอย่างอายเหตุการณ์อะไรที่ทำให้เรารู้สึกขายขี้หน้าสุดๆดิน
ง่ายอ่ะสำหรับพวกมึงอ่ะแต่สำหรับกูมันยากอ่ะไม่มีเลยกูไม่เคยอายกูรู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติหรือเปล่าวะสำหรับคนที่แบบ
มึงอ่ะคนไร้ยางอายไงคนไร้ยางอายไง
คนที่แบบ
คนไร้ยางอายไง
สมัยเรียนประถมเลยแล้วแบบก็ไปโรงเรียนแต่ว่าไม่ได้ใส่กางเกงลิงไม่ได้ใส่กกน <laughs> แล้วเพื่อนผู้ชายก็มาแกล้งแล้วก็แบบ
เฮ้ยทำไมมึงไม่ใส่เกงใน
ก็ลืมแบบคือ
มึงจะลืมเนี่ยได้ยังไงกางเกงในอ่ะ
ไม่ด้วยความเป็นเด็กแต่จริงๆพ่อกับแม่สอนให้ใส่กางเกงลิงตั้งแต่เด็กแล้วแต่วันนั้นคือลืมจริงเหมือนจะมีการออกไปพูดหน้าชั้นเรียนนี่แหละแล้วแบบเพื่อนผู้ชายก็หน้ามึนมาก แล้วเราเดินไปอย่างเงี้ยเขาก็เปิดของเราขึ้นแล้วทุกคนก็ <laughs> โว้
นึกภาพออก
Grand Opening เหรอ
นึก เขาเปิดหน้าหรือเปิดหลัง
จริงเหรอ
เขาก็เปิดแบบมันก็ขึ้นทั้งหมดเลยนึกออกปะ
คือคนที่อยู่ข้างหลังก็เห็นคนที่อยู่ข้างหน้าก็เห็น
เห็นใช่เห็นหมดเลยแล้วทีนี้มันเป็นคล้ายๆแบบคลาสที่แบบว่าเอ่อนักเรียนก็นั่งพื้นด้วยนั่งเก้าอี้
มากมึงเพื่อนมึงเนี่ย
กูเห็นแคมแบบก็ก็ร้องไห้ก็อายมาก
มาก อาย
แล้วก็มีอีกครั้งหนึ่งที่อายที่สุดเลยคือนั่งคลี่อยู่ค่ะ
เออ
แล้วมันเป็นวันไหว้ครูจำได้ปวดคลี่มากแล้ววันนั้นน่ะก็แบบนั่งคลี่แต่ว่ากลอนประตูอ่ะมันเหมือนล็อกมันไม่เข้าที่ไงพอมันไม่เข้าที่เราก็แบบเหมือนแบบปวดขี้มากขนลุกขนลุกขนลุกหมดแล้วทั้งตัวเลย <laughs> ขนลุกแบบ
เออ เออ มึงเข้าใจกูว่า
ไม่ได้แล้วอะไรก็ปิดเด็กน้อยด้วยนะสมัยนั้นนะแล้วแบบเพื่อนจู่ๆเพื่อนจำชื่อมันได้ชื่ออีกิฟมันก็เปิดประตูเข้ามา แล้วแบบแทนที่มันจะรีบปิดไปพอมันเปิดเข้ามาปุ๊บอ้าขี้หรออะไรเงี้ยทำไมมึงต้องแกล้งกูอย่างนั้นคืออันนั้นอะคือชอกช้ำมาก
เออ มึงโตมามึงโตมายังไงวะ
ตอนนั้นปสองเองตอนนั้นปสองจำได้คือกิฟมึงก็เป็นคนน่ารักนะแต่มึงทำแบบเนี้ยมึงไม่น่ารักเลยคือตอนนั้นก็ขายหน้ามาก
สังคม
เออ
มึงอย่าบอกนะว่าขี้กำลังหยดลงมาซ้ำ
ใช่ ใช่ ไม่งั้นมันไม่รู้หรอก ควร
โคตรโคตรเหี้ย
มันไม่ควรนะจริงๆ
ขี้ ขี้ลงจำ
ไม่บอกว่าเป็นเส้นเลยเส้นเลย มึงไม่ควรทำนะมีลูกมีหลานควรบอกลูกหลานห้ามไปแกล้งเพื่อนอย่างนี้นะแบบเพื่อนโคตรเสีย self คือตอนนั้นเสียความรู้สึกไปเป็นอาทิตย์เลยแล้วเราเป็นเด็กที่แบบ
โอ้ sensitive เด็กอะ sensitive
sensitive เอ อเรื่องคลี่ที่โรงเรียนจบละ ต่อไปมึงไงเจ้
ของกูเหรอ ไม่มีอ่ะ
มึงอะไรยังอาย
ไม่ไม่ไม่
แล้วถ้ามึงไม่มีมาที่กูก็ได้ มึงจะเอาไงก่อนเอาจะเอาสิบแปดบวกหรือเอาธรรมดาก่อน
ธรรมดาก่อนดิ
ยอมไม่ได้ กูอะเคยไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่น
อืม
ไปเที่ยวญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกของการไปเที่ยวญี่ปุ่นเลยแม่งกูไปมาหลายประเทศลาวเวียดนามนู่นนี่นั่นนู่น
อืม
อืม
เกาหลีกูไปหลายรอบแต่ครั้งนี้ญี่ปุ่นเว้ยจะไปโอซาก้าจ้าแล้วทีนี้ ซื้อตั๋ว book อะไรเรียบร้อยไปกับเพื่อนชะนี
อืม
เพื่อนชะนีคนนี้ก็ไม่เคยไปต่างประเทศเหมือนกัน
อืม
อืม
นางไม่เคยไปต่างประเทศแต่กูเคยไปแล้วต่างประเทศอะแต่
อืม
อีเนี่ยมันไม่เคยไปต่างประเทศแล้วมันทริปแรกแล้วแม่งไปญี่ปุ่นอะโอซาก้ามันมันเป็นแบบเครื่องบินโบกี้ใหญ่อะ
อืม
ไปโหใหญ่มากมึง
เครื่องบิน
ใหญ่มากทีนี้นี่ แล้วมันต้องใช้เวลานั่งกี่ไม่รู้กี่ชั่วโมงกูจำไม่ได้
ประมาณเจ็ดชั่วโมงไปญี่ปุ่น
เออ ไปกลางคืนอะมืดด้วยอะ
อืม
กูก็ไม่รู้กูก็หลับ พอหลับไปตื่นมามันมีมันก็มืดแล้วไงมึงแอร์ก็เดินไปเดินมากูก็มองมองหาก็ไม่ไม่เห็นนะมันมืดหมด
อืม อืม
แต่เห็นเว้ยเห็นมันเป็นแสงกระพริบกระพริบกระพริบอยู่ข้างๆ
อืม
ข้างๆทีนี้กูก็เลยสะกิดเพื่อน ปุ๊บมันอยู่นี่มานานแล้วนะเครื่องบินอีกลำหนึ่งเหรอมามาตาม
มึงคิดว่ากระสือหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ไม่ไม่กูเฮ้ยเฮ้ยตอนตอนนั้นกู
พี่
panic มากกูกูกูอ่ะ
ขนลุก
กูกลัวแบบเฮ้ยมันมีที่ไหนเครื่องบินมาขับบินตามกันอะจริงไหม
อืม
อืม
มันมีที่ไหนเครื่องบินมาขับบินตามกันทีนี้กูสะกิดเพื่อนกูเฮ้ยมึงมึงดูลุกมาดูแล้วก็เราอีชะนีสองตัวก็นั่งนั่งนั่งเครียดเลยนะเว้ยเฮ้ยคือคือรู้เลยว่ามันเป็นเครื่องเครื่องบินอีกอีกลำหนึ่งขับตาม
อืม
อืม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 
อ่ะ มันแปลกไหมล่ะแล้วกูดูหนังเยอะ
อืม
กูดูหนังเยอะไอ้ไอ้หนังพวกที่จะยิงล้างนิวเคลียร์กันผู้ก่อการร้ายอยู่บนเครื่องเราแล้วเขาจะต้องยิงให้เราตายก่อนที่
ระเบิดทั้งลำอ่ะ
เออ
เออห้ามมึง
คือกู
landing อ่ะไอสัตว์
กูอะดูหนังเยอะแล้วกูแบบจินตนาการไปข้างหน้าเลยเฮ้ย มันมีที่ไหนเครื่องบินมาขับตามกันน่ะมันไม่มีแล้วกับกูก็สะกิดเพื่อนกูมานั่งดูนั่งเครียดกันเลยมึงมึงมึงนานแล้วนะเป็นชั่วโมงอ่ะกูนั่งสองคนนั่งเครียดกันเครียดมึงเราจะทำยังไงดีวะจะทำยังไงดีวะทีนี้เพื่อนกูสะกิดบอกว่ามึงมึงลองถามแอร์สิลองถามแอร์ซิว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม อืม
อืม
นั่งรอรอแอร์เดินผ่านเพราะว่าแต่ละคนก็หลับหมดเลย
อืม
ทุกคนหลับกันหมดประมาณน่าจะตีสามแล้วอ่ะ
อืม
ทีนี้แอร์เดินมาสะกิดเลยพี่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 เห็นไฟกระพริบไหม แอร์มันก็ดู ค่ะค่ะเห็นค่ะ พี่เครื่องบินลำนั้นมันขับตามเรามาสองชั่วโมงแล้วนะแล้วพีคกว่านั้นคือกูบอกแอร์ไงอันนั้นน่ะมันขับตามเรามาสองชั่วโมงแล้ว
แล้วมึงก็นั่งเฝ้า
กูก็นั่งเฝ้าสองชั่วโมงกับเพื่อนกูอะถ้าเขามายิงกูตกกูตายนะมึงกูถามแอร์ว่าพี่พี่พี่ลองเดินไปดูอีกฝั่งนึงให้ดูหน่อยสิว่ามันมีอีกไหมหรือมันมีแค่
อืมอืม อืม
อืม
ลำเดียวแอร์ก็ค่ะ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 และแอร์ก็รีบเดินไปอยู่อีกฝั่งนึงอะมึง
อืม
อ้อมไปดูอีกฝั่งนึงแล้วก็เดินกลับมาหากู ค่ะผู้โดยสารคะมันมีอีกลำนึงบินตามมาค่ะ สองข้างเลยค่ะ คือกูกับเพื่อนกูสั่นเลยกูแบบเฮ้ยพี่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 มันต้องมีอะไรแล้วอะ
เหมือนโดนระนาบคู่ใช่ไหมแบบตีคู่
เออใช่แบบแล้วหน้าตีคู่มาแบบว่าจะจะไม่ให้เรา land อะแอร์ก็ตกใจยิ่งกูเห็น reaction ของแอร์อะกูแม่งยิ่งตกใจเข้าไปอีก
เออ
ทีนี้กูบอกว่าพี่พี่พี่ไปถามกัปตันได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น
อ่า
แอร์ก็บอกได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปถามกัปตันให้ค่ะแล้วนางรีบร้อนไปเลยนะมึง
แอร์แม่งก็
อืม
รีบลารีบร้อนไปแล้วก็หายไปครึ่งชั่วโมงอะ
panic อืม
ไอ้แค่ไปถามกัปตันอะหายไปครึ่ง
อืม
อืม
ชั่วโมงแล้วนางก็กูกับเพื่อนกูนั่งนั่งสั่นเลยมึงมันกระพริบกระพริบกระพริบอยู่ข้างๆอะกระพริบกระพริบ
อืม
สัญญาณไม่ดีอะสัญญาณตายแน่นอนอะคือมึงเครื่องบินตีคู่อย่างเงี้ยคือจะยิง
อืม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  อืม
อืม
เราตกแน่นอนเว้ยทีนี้แอร์มาถึงแอร์บอกว่าอย่าพึ่งกระโตกกระตากค่ะ
อืม
อย่าทำให้ผู้โดยสารคนอื่นตกใจ
อืม
เดี๋ยว
panic <laughs> อย่าอย่าทำให้คนอื่น
เออ
เอ
panic ไปกับมึงด้วย
อ
เอออย่าอย่าทำให้คนอื่นตกใจกำลังพยายามจะแก้สถานการณ์อยู่คุยกับกัปตันแล้ว
อะไรเงี้ย อ่า
อืมอืม
กูแม่งแบบเฮ้ยฉี่จะแตกนะมึง
อืม
ฉี่จะแตกดิแอร์มาพูดอย่างเงี้ยไปคุยกับกัปตันมาแล้วกลับมาบอกกูว่าเรากำลังพยายามคุมสถานการณ์อยู่
อืมอืมอืม
อันนี้คือสิ่งที่แอร์บอกกูกูแม่งกับเพื่อนกูแบบมึงหลับไม่ลงแล้วหลับไม่ลง
อืม
อืมอืมอืม
แล้วเพื่อนกูเอาเอา iPad ขึ้นมา
อืม
ถ่ายคลิปวิดีโออัดไว้อะอัดไว้อย่างเงี้ยว่าเรากำลังจะตายแล้วเผื่อว่าอัดวิดีโอไว้ว่าบอกลาพ่อแม่อะตอนนั้นมัน
อืม
panic หลับก็ไม่ลงแล้วมึงเข้าใจ
เออ
อืมอืมอืม
ไหมคือความเป็นความตายแล้วเว้ยก่อนแอร์จะไปอะบอกกูว่าอย่าพึ่งตกใจนะคะเรากำลังแก้ไขสถานการณ์อยู่อันนี้คือสิ่งที่แอร์พูดกูแม่งฉี่แตกสลาดอะสั่น
อืม อืม อืม
อืม
สั่นสั่นอย่างนี้กับเพื่อนอะสักพักหายไปกลับมาคุยคานมาเลยนะมึง
อืม
อืม
คานมากับพื้นน่ะ
ทำมาทำไม
กูไม่รู้กูยิ่งกลัวเข้าไปใหญ่เลยทีนี้
อันเนี้ย
เหมือนไม่อยากให้คนอื่นเห็นน่ะว่ามาหาแอร์แม่งคานมากับพื้นเลยอ่ะ
อ๋อ อ๋อ ช่วงนั้นน่าจะดึกแล้วบนเครื่องอืม
ก็มันตีสามไม่อยากให้ใครตื่น
อืมอืม
แอร์ก็บอกมามาจับเข่ากูอย่างงี้ผู้โดยสารคะ เอ่อสถานการณ์ปกติดีค่ะ ที่ผู้โดยสารเห็นมันคือไฟปีกข้าง
เครียดเนาะ จาง ปี หัวเราะ
มึงไอ้
เออ
แล้วมาเล่นกับกูทำไมอีแอร์เนี่ย
เออ
เออ
กูเองแค่สงสัยตอนแรกกูแค่สงสัยแต่กูมาตกใจเพราะอีแอร์เนี่ย
เออ
อ่า
เออ
เข้าใจ
คือมึงมาบอกกูว่าปีกข้างก็จบตั้งแต่แรกไหมอันนี้มีการไปถามกัปตันกลับมาหากูบอกว่าอย่าเพิ่งทำให้ผู้โดยสารคนอื่นตื่น
อ่า เออ
อืม
มึงแค่ตอบกูตั้งแต่ที่แรกก็จบไหม
เฮีย มากนี่เหรอมึงคือคือประสบการณ์ก่อน landing Japan
อืม
มึงคิดว่าทริปจะสวยหรูไหมล่ะ
กูหน้าแตกแต่เอา iPad ขึ้นมาถ่ายแล้วแบบแม่ง panic ชิบหาย
เออ
กูอายมากอายแอร์คนนั้นมากอายอาย
พูดถึงเรื่องต่างประเทศคือแบบ ขอเล่าต่อได้ปะ คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่รู้สึกทั้งอายทั้ง fail ทั้งรู้สึกเสียใจด้วยกับการกระทำนั้นนะ
อืม
มึงเตรียมจะหัวร้อนแล้วเหรอ ยังไม่เข้าเรื่องเลยนะ
กลิ่นมันมาไงมึง รู้สึกว่าได้กลิ่นแบบมึงต้องทำอะไรแผลงๆแน่เลยอ่ะอืม
ไปเที่ยวเกาหลีเว้ย ขาไปคือไปกับแฟนเก่า เขาจะพานั่งเล้าตลอด
อืม
ก็คือจะเข้านั่งเล้าเวลารอเครื่องอะไรเงี้ย ก็จะดื่มวงดื่มไวน์สจวตโคตรหล่อเลยจะบอกให้ตอนที่ขึ้นไปทั้งทั้งที่ตาลายนะ
เออ
จริงสจวต Korean แบบโอ้ป้าอย่างนี้เลย แต่ทีเนี้ยด้วยความว่าต้อง
มึงสายฝอนะมึงอย่าลืมมึงสาย
ไม่ไม่ตอนนั้นตอนนั้นก็แบบส
ไม่ ถ้ามันหล่อถ้าคนเอเชียมันหล่อจริงก็ก็ถือว่าหล่อก็อืม
สจวตหล่อจริง แบบ อย่างนี้เลย
พนักงานเปิดประตูโรงแรมอย่างเงี้ยโรงแรมลอตเต้ที่โคเรียนะโอ้งานด
มึงมึงเกินไปพนักงานเปิดประตู
ี จริงหล่อหล่อเลยแล้วก็แบบตมนี่นะ
หล่อหล่อหล่อใช่
immigration อะ ฮ่องกงกับมาเก๊านะโอ้โหกัมพูชา my god
มันต้องรอนานสามชั่วโมงใช่ป่ะ พอรอนานสามชั่วโมงบวกกับว่า wine limited ใช่ไหม unlimited สิ unlimited เออ
เออ unlimited
กูสามารถดื่มได้เท่าที่อยากจะดื่ม ปกติเขากินกันเท่านี้กินสวยๆ แต่กูรินทีละครึ่งทีละครึ่ง
อืม
แล้วตอนนั้นอะสามชั่วโมงกินไปเรื่อยๆตอนกินอะแม่งเพลินมากทุกคน แต่หลังจากผ่านไปช่วงที่เขาเรียกขึ้นเครื่องอะ เป๋จ้ะ ออกจากเล้ายังไงก็จำไม่ได้ จำได้แค่ว่าไปร้องไห้อยู่บนเครื่องบิน แล้วสจวตอะได้เอาวีลแชร์มาเข็นแบบอ้วกบนเครื่องบิน แล้วอ้วกอยู่ตรงตรง on board อะตรงกลางเลยอะอ้วกบนเครื่องบินเอาแบบสจวตก็เลยบอกโอเค
อืมอืม
flight นี้คุณเซนไม่สามารถบินได้แล้ว
อืม
คุณเซนกับแฟนเก่าไม่สามารถบินได้แล้วต้องเชิญต้องเชิญลงนะต้องต้อง book flight ต่อไป
อืม
มึงเขาเข็นมึงไปถึงบนเครื่องบินแล้วมึงก็อ้วกแล้วเขาก็เอามึงออกมาเลย
ใช่
ชิบ
แบบ เห็นหน้าแฟนเก่าแล้วเสียใจมากที่เราทำแบบนั้นกับเขาแล้วเขาต้องไป take care เราในวันนั้นใช่สภาพนี้
อืม เอาเรื่องน่าอายของกูไหม
จาก
อีกายไปเมาอยู่หลังไข่ฟง
เดี๋ยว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 อันนี้ของกูหรือของมึง
หลังไข่ฟงฮ่องกงไง หลังไข่ฟงแล้วคือกูแบกกูแบกอีกายแล้วคือไปยืนเออแล้วไปยืนรอแท็กซี่ไปยืนรอแท็กซี่ไอสัตว์คือมันจะเป็นแท็กซี่ต่อคิวเพื่อรับเพื่อรับเอ่อพวกแบบ
ไปเฮีย ไปเฮียไกลมาก
นักปาร์ตี้ทั้งหลายอะกลับบ้านไอสัตว์ห้าหกคันอะไม่รับอีกายแม่งขี่ขับออกไปเลยเว้ยขับขับคือถึงคิวกูที่จะขึ้นแบบแท็กซี่แล้วมือนึงถืออีกายมือนึงกูก็โบกโบกโบกอย่างเงี้
อ่า
พูดเหมือน
ยจริงมันขับผ่านไปเลยกลัวอีกายอ้วกในรถ
อ๋อ
อืม
แต่มันมันไม่เหมือนบ้านเรานะมึงเพราะว่าเขาเข้าแถวไงแล้วแล้วคนที่จะขึ้นรถก็ต่อแถวยาวด้วย
อืม
เราก็ต้องต่อแถวรถก็ต้องต่อแถวเข้าทีนี้คน
อืม แล้วคือพอถึงคิวคิวพวกเราอะ ไปเลย
แท็กซี่ไม่เอากู
แท็กซี่ขับเลย
เออแท็กซี่ไม่เอากูคือกูยังจำได้ว่าภาพตัดของกูอ่ะกูเอาหัวตัวเองอ่ะโขกกับชักโครกห้องน้ำ
อืม
เออไปทะเลาะกับชักโครกซะงั้น
เออห้องน้ำที่โรงแรม
เออไปทะเลาะกับชักโครก
แล้วตอนที่มันกอดคอแล้วก็หันมามึงถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปส่งให้ผัวกูด้วยนะ
อียี่มีหน้ามาถ่ายรูป
มึงเข้าใจไหมแบบประมาณขอขอร้องความเห็นใจง้อกูเหอะอะไรอย่างเงี้ย แบบอ่ะฟุตบาทมันจะอยู่แค่มันจะอยู่แค่นี้ใช่ป่ะก็จะนั่งประมาณนี้และอีนี่คือไปละ อีกายไปถึงฮ่องกงวันแรกไงเฉิดฉายเลยมึงทะเลาะกับผัวกูจะหาผัวใหม่อีมาสั่นดิหาผัวใหม่อยู่นี่เอ๊ะเดือดร้อนเลยเดือดร้อนกูเลยอ่ะ พอไปถึงโรงแรมปุ๊บมึงปั๊บเออโอเคอ่ะอ่ะไปหาผัวใหม่อ่ะอ่ะเอาเที่ยวเลยเออ
กู กูอะที่กูกูบอกกูจะไปหาผัวใหม่จะไปนั่งคุยเลย
เออนั่งคุยนั่งนั่งมองกล้องเยอะแยะ
มึงโอเคไหม มึงโอเคไหม
เออ
ความมียางอายของกูไม่มีแล้วอ่ะอีมิ้นทักมาในไอจีบอกมึงอีเจ้มึงอยู่ไหนกูอยู่เชียงใหม่ดิมึงมึงมึงรับโทรศัพท์กูด่วนกูไม่ว่างกูไม่ว่างอีนี่ก็คีบคีบโทรจังเลยโทรโทรโทรกูแบบอีมิ้นมึงจะอะไรนักหนามันก็บอก
อืม
อีเจ้ มึงเรื่องใหญ่
อืมอืม
เรื่องใหญ่เหรอวะเกี่ยวอะไรกับกู
ยังไม่รู้ว่าใครจะมาถึงตัวนะคะ
มึงทำอะไรที่สระว่ายน้ำโรงแรม กูไม่ได้ทำอะไรตอนไหนด้วยเออเขามารีรันดูว่าใครเอากระเป๋าตังค์นักท่องเที่ยวไป
อืม
อ่าอ่า
เออ
แล้วก็มาเจอมึงถวายสังฆทานอยู่ริมน้ำ กูบอกอีมินใครเห็นมั่ง
ก็ก็เยอะอยู่นะเออ
ก็พนักงานสี่ห้าคน
เหงื่อแตกเลยเหงื่อแตกเลย